ครับ เอาใจบัวหมายเลข และนางสาวอ้ำ ติดตามมาด้วยนางสาวแนท และนางสาวลูกเอ็น ตรงนั้นนะลูก ลูกเอ็นนั่งลงลูกเอ็นนะ พบกับทีมคอกช้างเอฟซีอยู่ในชุดสีชมพู ปรบมือดังๆนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
ได้แดนเขาได้บอล
จะทางไหนเลือกทางไหนโอเค อ่ะ
ขอบคุณนักกีฬาของ
ห้วยยางสู้ไม่สู้
คอกช้างเอฟซี
ห้วยยางสู้ไม่สู้ ห้วยยาง
น้องอ้ำอ้ำ
ปึ๊บ
จะให้เจ้าเปาเป็นฝ่ายเล่นก่อนนะครับ
วิดีโอครับวันนี้ถ่ายแห้งครับ
เอ๊ะไปเฝ้าเสาอยู่สองคนเฮ้ยเอ๊ะยังไงชัดเจน ชัดเจนไหม เจ้าเปา
คอกช้างเตะครับ เอาเป็นประตู เฮ้ยเกือบไปครับ
เกือบไป
ยิงดีครับลูกนี้ยิงดี
เข้ามือ ผู้รักษาประตูพยางวังยาวเอฟซี
พักไปด้วย
เจ้าแป๊ะกันพัฒน์พุทธเศรษฐี
เทนไปด้วยครับ ประตูเอามา
เปิดมาไม่มีอะไรครับเข้ามือ
เป็นประตู
ผู้รักษาประตูเช่นเดียวกัน ผู้รักษาประตูก็ ไม่ใช่เจ้าอ้ำ
ชนครับสันนี้ก็แปะ แมนเอาบอลไว้ไม่ได้ครับ
เจ้าปันโน่นะครับ
แมนวันนี้ก็ให้ฟรีสไตล์เลย
วีรพัฒน์ดอนทอง
แมนจ่ายให้ปาร์คคงให้แมนลูกนี้สวยงามครับแต่ว่าทางมันเนี้ย
โอ้ ลูกนี้ตัดหลังยักษ์นะครับมา
แมนล็อกบอลหลุด
ให้กลับมาแล้วก่อนครับเจ้าแมนถึงเส้นหลังแมนดึงหลอกหนึ่งถึงกลับ
ล็อกหลบ กระชากดึงสวยครับตรงนี้ เคาะให้ปาร์คจับ
มาให้ครับกัปตันปาร์
นิ่มๆส่งให้แมนล้ำหน้าเปล่าไม่ล้ำครับ
คไหลต่อให้เจ้าแมนไหลทีหนึ่งโดนเตะทิ้งออกไป
ปาร์คกระชาก ไม่หลุด
โดยกัปตันเปา เอาละครับบอลยัง เป็นลูกฟรีคิกจากเจ้าเปา ท่านเปาเปิดเอายังไงชัดเจน ชัดเจนปล่อยครับตรงนี้ ปล่อยให้กับผู้รักษาประตู
ประตู
กันตพัฒน์พกเศรษฐีครับจะเป็กวาอิว
แม
เปิดเข้ามาบอลมาที่จะ
นเคาะหลบ
ปั๊มเอาหมายเลข 7 หมายเลข 7
ไม่หลบไม่หลุดครับ เอาละครับ ลำหน้าครับ
จะแมนเอาลูกนี้ ลำหน้าลูกนิดเดียว อยู่คนเดียวด้วยฮะ
<laughs> อยากบอกล้ำได้ไง
น่าจะเป็นเจ้าโปรแกรมที่นี้หมายเลข9เอาบอลมาถึงโปรแกรม แม่ไม่ผ่านครับติดที่จะปั๊มส่งออกขวา
โอ้ครับโอ้ได้บอล โอ้
ไปให้กับ
เคาะยาวไปหน่อย
รุ่นพี่ครับหมายเลข 19 เดิน
กระแทกให้ซันเด ย์ก้มหน้างุดงุดล็อกกับกลางเข้ากลางกระชาก
แล้วยังได้อยู่โยกมาแต่จะไป
ไปข้างๆซันเดย์ยังไปไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับโดนรุมสองพลิกไว้จนได้ครับแล้วก็เปิดไม่มีอะไรครับติดท่านเปา
หาจังหวะโยนไม่ได้ครับ บอลย้อยๆโอ้รอจังหวะเอาดูจังหวะดูจังหวะลูกระวัง
เปิดสารทางสูงครับหวดออกไปเปิดมืดไหลมาไปกับจะปั๊มโดนแย่งไปแล้วครับปั๊มยังบล็อกเอาไว้บอลยังอยู่ที่หมายเลข14ครับเจ้าตังตัง
กดลงพื้นกดลงพื้นโอเค อย่าให้ขับขันดิให้บอลขับขันเลยนะ อย่าเล่นกันขับขันอย่าเล่นบอลขับขัน
ยังไงลูกตังส่งต่อจะให้กับ เจ้ากังฟูไม่ทันแล้วกังฟู
วางจับบอล กดบอลโยน ไปดูไปดู
เป็นลูกฟรีคิก หมายเลข8เจ้าปากเปิดด้วย
ครับละ หลุดไปละ
แล้วตีเต
ไม่เข้า
ติดตัววนตัวเตะทิ้งออกไป
แมนยิงไม่เข้า
ยังอยู่พยายามก็ยังอยู่บอลมาเหตุหมายเลข7เจ้าปังปืน คือมาอุ้ยโดนสวนครับโดยเจ้ากิติศักดิ์
เจดีศักดิ์ครับส่งให้ปลาย จับให้ซันเด
บอลเข้ากลาง
ย์เคาะสั้นไปหน่อย
บอลกลับเข้ากลางมาบอลมาที่เจ้า ปาร์
บอลไม่มีส่งครับวันนี้
กเอาโดนแย่งไปอีกครับโดยหมายเลข11ยังไม่พ้นอันตรายเจ้าปาร์คลองยิงดูครับเนี่ยแบบแต่นิดนึงครับเขาโอ้ ใจจะขาด รับเอาไว้ได้แล้ววิ่ง มาดูเส้นดูลูกมึงอย่าเลยถ้าเลยจะมึงจะโดนแฮนด์บอลมาแล้วเปิดเข้ามาเอาบอลเชิญจะปาร์ค ราชันพมาบอลมาติดที่โปรแกรมทำไมเอาโปรแกรมอยู่ข้างหน้าอันนี้ใครวะเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเหมือนกันเลยแล้วก็เป็นลูกทุ่มของทีมห้วยยางวังยาวเอฟซี
ซันนี่ขยับอีกลูก
โดยหมายเลข7ทุ่มไปแล้วครับเจ้าแมน
ซันนี่ขยับอีก
ทุ่มเส้นไปถึงมาเจอกับท่านเปาครับท่านเปาสกัดทิ้งไว้ก่อนครับก่อนที่เจ้าปาร์คราชันพมาจะถึงบอลเอาบอลโดนเสาออกหลังครับเป็นลูกตั้งเตะจากเส้นประตูหรือเปล่าครับใช่ออมประชัยครับลูกตัวมุมเล่นสั้นๆเล่นสั้นๆมาที่เจ้าแมนเข้าขวาตักมาโยกขวาสับลบสัดกระโดดติดบล็อกเอายังได้อยู่เจ้าเปาปั๊มเลยปั๊มเลยเจ้าก็ ไปแปดประมาณแต่เล่นเลยหนึ่งผู้ตัดสินบอกเล่นต่อไปเล่นต่อไปไม่มีอะไรครับในเขตโทษว่าแล้วจัดอีกที
เรียบร้อยครับ ต้องให้ตัวนี้ครับต้องไอ้แปะเท่านั้นครับ
บิ๊กแปะ
ยิงขึ้นตั้งหน้าก็ยิงมาแล้วไล่ลูกครับไอ้เจ้าเบอร์13นะครับไอ้แปะ
บิ๊กแปะ กับวินกองแก
กำแพงแปะกำแพง
1-0ให้ยางยาวไป
ปักกำแพงปัก กำแพง
โดยบิ๊กแปะบิ๊กเป่าบ้างครับบิ๊กเป่าอยู่โอ้ฉลับแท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 บเข้าเบอร์ผู้รักษาประตูเจ้าวาเป็กปิวาอิว
ทัน พลิกทันพลิกทันห้าช่อง
ไหลมาให้เจ้าปากราชันทำมา
ทันเช็คลายเช็คลายนะเช็คลายนะลูก
ราชัน ลากมัด1-2ราชันเปิดด้วยซ้ายติดเป้าตรงนี้ไม่มีอะไรครับเข้ามือผู้รักษาประตู
ไปโอ้ยแรงไปลูกแรงไป แรงไปนิดนึงยกเบาๆยกเบาๆโอเค
รับเอาได้รับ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 ยังไงเดี๋ยวต้องเปิดด้วยเท้านะครับมองไปทางไหนซ้ายขวาทางไหนสีชมพูเยอะกว่าเปิดเข้ามาติดสีเขียวสีเขียวเรฟรีอยู่ลากมาแล้วครับ1-2จะแปะขวดอีกทีหนึ่งจะแปะโยนด้วยซ้ายหลุดไปถึงจะปักปักปักไปแล้วยิงลูกนี้แม่
เบาไปจะไปยิง
หมายเลข9ครับยิงลูกนี้ จะไป ธนพัฒน์ลีลาสวัสดิ์ยิงไม่ผ่านมือเจ้า ผู้รักษาประตู
นิ่งๆโอ้ไม่ต้อง
บอลก็ยังไปอยู่เอ้ายังไงแม่ไม่ถึงครับลูกนี้
ไม่ต้องใจร้อนลูกไม่ใจร้อน ค่อยๆ ทันขยับทันขยับ
หมายเลข 9เข้ามาถึงแล้วครับเจ้าโปรแกรม
ทันเข้าทันเข้าไปริมเส้นทันริมเส้น
น้องโปรแกรมยืนหน้าคนเดียวครับตอนนี้บอล
ไปริมเส้นเลย
มา
ไปเลย นายตันเล่นไม่ลูกไม่ลูก
ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับเป็นลูกออฟไซด์ครับ
ให้ตันเล่นลูกลุงนี้ให้ตันเล่น
ย้อนมาเล่นก็ล้ำหน้าไป
ปากวิ่งตัดในเลยเมื่อกี้เนี่ยไอ้ตันมันตำแหน่งมันอยู่แล้ว
เป็นลูก เปิดจากจุดล้ำหน้าโดยปัณวิทย์มีคุ้ม บิ๊กเปาครับบิ๊กเปา บิ๊กเปาสั่งเปิดสามครับเปิดสามไข่ฟงสัตว์มาโปรแกรมดึงบอลลงแล้วเดินเดินแล้วเดินยังไงชัดเจนชัดเจนปล่อยครับมาให้กับเจ้าเป็กวาเป็กปิวาอิวปวดจังหวะเดียวครับบอลลอยโด่งมาใครกล้าบอลผู้รักษาประตูจับออกไหมออกไหม
ตอนนี้ปิดตัวนู้นลูกตอนนี้ปิดตัวหลัง
ผู้มีล้ำหน้าครับมาจากจุดล้ำหน้านะครับ ก็คือตอนที่เขาจะเล่นนะเรายังระเหยลอยชายอยู่นะครับมาดูลาย สุดท้ายก็พอบอลมาก็ล้ำหน้าลูก ล้ำหน้านี่คือภาษาไทยครับภาษาฝรั่งเรียกออฟไซด์ ภาษาลาวคือเลยไปซื่อๆเลยไปซื่อๆที่ประเทศลาวเวียงจันทน์นั่น
ทันดีทันดีมานี่ออกมานี่
เนี่ย
ออกมานี่
มีพาดพิงครับมีพาดพิง
ออกมานี่ออกมาออกมา จะไปบีบทำไมเรา
เอาละครับเวลามาเอาเจ้าปา
ไม่มีเกมรับวันนี้
ราชันราชันไหลต่อ
เช็คลายลูกเช็คลายซันเดย์เช็คลาย
พลิกได้
แทบบอลเข้าง่าย
เก็บไปครับจะแมนแมนแมนถึงเสาเป็นสกัดเลยบอลออกข้างไปอีกนะลูกพัดบอลครับลูกนี้คอกช้างได้ทุ่มลูกคอกช้างได้ทุ่ม
ซันนี่ ซันนี่ ซันนี่
เจ้าอามไม่เล่นครับเก็บบอลให้เพื่อน
เรียกสันมันนี้เรียกสันออกมานี่
นี่เอาทุ่มเข้ามามาที่โปรแกรมน้องโปรแกรมเอา ยังได้ทุ่มต่อ ครับลูกนี้ทุ่มต่อหรือทุ่มบอลแบบกุงจิ้มพูดผิดไม่ใช่ทุ่มต่อนี่ทุ่มบอลแต่ทุ่มต่อต่อก็ต่อยมาที่เปางานเปาลากเข้าไป1-2งานเปาโอ้ยเดือดมือปัดตัดเข้ามาบอลยังได้ยกไปไอ้เจ้าปาก เดินบังปากไปได้ครับปากหลุดไปแล้วหลุดแล้วครับเจ้าปากเข้าซ้ายปากตบเข้าโอ้โห
โอ้โห
ได้เต็มมุม
เฮ้ย
ราชันพรหมา
น้ำโอ้น้ำมีนะ
ยิง บอลสำรองครับบอลสำรอง
โอ้ ดันเข้าไปเลยลูกว่างๆนะลูกดันไปไม่ต้องเกมรับไม่ต้องกลัวดิ
ลูกอะไรก็ได้ครับขอให้เป็นลูกขาวน้ำเงิน ลูกบอลอะไรนะ mountain ใช่ไหม mountain เป็นเขาเรียกภูเขาใช่ไหม mountain คือภูเขาแต่ถ้าเมาจริงๆนะคนภาค <laughs> เมาจะนั่งพิงเก้าอี้เลยนะ ต้องโทษผอเลี้ยงดูไม่ดูกำลังแขกแขกก็ไม่แดกไม่ดูกำลังตัวเองตัดเข้ามาอ่ะดูไปต่อไปลูกไปปักเข้ามาที่เจ้าบางปืนเนี่ยบางปืนมาได้1-2บางปืนใจเอาเลยครับมาโปรแกรม
รถเดียวครับรถเดียว
เจอกันชัดเจนโอ้โห
พี่เจน
ดักไว้ได้อย่างชัดเจนครับชัดเจนจริงๆครับคนนี้โอ้โหเจ้าชัดเจนบอลมาแล้วกองหลังมาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังตัด11ยิงเลย ทีมนี้มีหลานผมอยู่คนหนึ่งนะเนี่ย
ล้ำหน้าจาน ไม่ล้ำ
มีไออิดอยู่คนหนึ่งยังไม่ได้ลงยังไม่เห็น
โดนข้างเรานี่ว่า
ไออิดยังไม่ได้ลงนะ โอ้ย ทิ้งตัวครับ ยกมือไหว้นะ นี่คือความน่ารักของเด็กๆนะครับรู้ว่าตัวเองฟาวยกมือไหว้มั่งเลยวันนี้
ลูกแบบนี้ไม่ล้ำหน้าครับ
บอกขอโทษ
ไม่ล้ำไม่ล้ำ
ไม่ลูกสกัด
ขอโทษมันจะพูดอะไรนะ
ใช่ผิดเหลี่ยม
ไอ้เจ้า
พอเราเจตนาสกัด
ปาก ราชันจะเป็นคนเปิด หรืออย่างไรครับ ดูจะเป่าที่เอาจะเป่าจะยิงเลยหรือยังไงครับเป่า เดี๋ยวแบบไม่ขอแผงยิงเลยครับ
บางคนไม่เข้าใจไงกองเชียร์ไม่เข้าใจไง
หลอกยิงครับลูกนี้
ว่าเอ๊ะยืนอยู่ทำไมไม่ล้ำอะไรเงี้ย
บอลสำรองครับบอลสำรอง
ใช่ครับ ใช่
เนื่องจากลูกบอลอยู่ที่เจ้าชัดเจน สุกฤตนาเอกครับเจ้าชัดเจน
สันเช็คลายสันเช็คลาย
จะผ่านสังเวียน
ไปหลุดแล้วหลุดแล้วไป
โอ้
ไม่รับ
ลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับไปเลยครับลูกนี้หลุดเลยหลุดเลยหลุดเลยตะวันแมนเลือก
โอ้โห
ไม่เป็น
เด็กมันยังไม่รู้จักมุม ยังเลือกไม่ได้
เอาตายเลย
ครับเอาสไตล์ก็เลย
ของทีมห้วยยางวังยาวเอฟซีเล่นสั้นๆนะเปิดมาไม่มีอะไรครับตรงนี้ติดที่เจ้าปั๊ม ใช่ไหมเอามาจะปั๊มอยู่นี่ฮะ หมายเลข13 ครับจะได้ทุ่มจะแบะกวินกองแก
กลับหมดแล้วต้องเหลือปักคนเดียว
กวินทุ่มมาให้จะปาร์คโยกเข้าซ้ายปาร์คมาหนึ่งมานี่ปั๊มจริงครับเจ้าปั๊มเปิดให้ใครลูก
เข้าบอลก่อนดิเข้าบอลก่อนลูก
โปรแกรมดึง
โอตามโอตามโอตาม
โปรแกรมไหนวะเนี่ยโปรแกรม
โอเล่นโอเล่น โอเคการเล่นลูกการเล่นจับบอลทุ่มทุ่มทุ่มทันขนาดเส้นไปที่ไอ้สันว่างนะ
ติ๊กตักผู้ตัดสินป่าดวิด
กินน้ำกันลูกแล้วให้
ก็
ลูกตีผมอ่ะ
จะได้ทำการแข่งขันกันต่อไป
วิดีโอจัน
ร้อนแล้วมันเล่น
คูลิ่
ครับ
มัน
งเบรกคู
การแข่งขันในครั้ง
ใช้งาน
ลิ่งเบรก
ครับ
นี้นะครับต้องขอบ
อธิบายเมื่อกี้ก่อนทำไมไม่ล้ำอ่ะ
คุณท่านนายกบุญชู
ลูกไหนครับ
ลูก
อ๋อ
จันทร์สุวรรณนะครับ
ทะเล
สกัดชัดเจนแล้วก็
เจ้าของโครงการเยาวชนเงินล้าน
ไปหาผู้เล่น
ด่านช้าง
คู่ต่อสู้
จูเนียร์ลีก
สกัดคือ
จะเป็นการไม่
จริงๆแล้วไม่มีแต่ด่านช้างจูเนียร์
ฝ่ายรับสกัด แล้ว
ใช่ครับ
ลีกนะครับเป็น
ปลิ้นไป
ใช่
โครงการ
ตั้งใจ
อธิบาย
ที่ส่งเสริม
สกัดแล้ว
บอลปลิ้น
นักกีฬา
ก็
ไปหา
แต่สกัด
สุพรรณบุรีทั้ง
คู่ต่อสู้ยืน
ดี
จังหวัด
ล้ำหน้าอยู่แต่ก็ไม่ล้ำ
ไม่พอเองเลย ไม่ล้ำครับแต่ถ้าเกิดว่าบอลมาทัดขาเฉยๆ
โอเค
เพื่อสร้าง
ล้ำอยู่เหมือนเดิม
นักกีฬาฟุตบอล
นะ อ๋อ ยกเท้าสกัด
ให้
ครับตั้งใจสกัดแล้วแต่เหมือน
เมื่อกี้เป็นการยก
เป็นตัวเลือก
กับคุณเล่นพลาดอ่ะคุณก็ต้องเสียโอกาสนั้นไป
รับใช้สโมสร
ก็เลยเป็นไม่ล้ำโอเค
ครับ
แม้กระทั่งทีมชาติ
แต่ถ้าเกิดยืนอยู่เฉยบอลทัดขาปุ๊บไปหาล้ำเหมือนเดิม
โครงการนี้ก็แข่งขันมาแล้ว
โอเค
ครับ
ชัดเจน
ไปลูกไป
3 นะครับทีมสำรองของสโมสรต่างๆก็แยกย้ายกันไปอยู่มากมายก่ายกองครับราชบุรี FC นี่ครับ
ห้ามทุ่มห้ามบอลเวลานั้นจะห้ามทุ่มบอล
ไปอยู่ฮะภัทรพล ทวีสุวรรณไกรนะฮะกับการต่างๆโดยเฉพาะ
ขนาดเส้นเลาะเส้นไปเลยเลาะเส้นวิ่ง
ชุดล่าสุดฮะ16 ปี
ข้ามหัวไปเลย พลิก
ทีมชาติไทยของ
นั่นแหละ ไป
ประเทศไทยครับ
เนี่ยแบบนี้แหละ
มีนักเตะสุพรรณถึง6คนครับโอ้โห
แบบนี้แหละลูก โอเค
กองเอ็งเต็งกันทั้งนั้นนะฮะแม้กระทั่งชัยนาท
เฮ้ย เรียกมายัดตรงกลางเลยเข้าไปตรงกลางดิปั๊มไปนะ
ก็มีนักเตะ สุพรรณเราไปอยู่กันเยอะแยะมากมายอุทัยธานีก็มีฮะ ทุกจังหวัดครับ กาญจนบุรี
ไป
แต่ที่ดังๆก็คือราชบุรีไม่ใช่ไอ้ที่ไปเตะเขาอันนั้นราชวินิตมัธยมนั่นนะอันนั้นเตะเขานั้นไม่ใช่เด็กสุพรรณ
เรียมยิง เคลียร์ออก
อันนั้นมันน่ายุดทั้งทีมนะไอ้เด็กราชวินิตมัธยมโอ้ยดูนี้ยังไง
ข้ามเข้า ไอ้โอ้ยิงไอ้โอ้ยิง ไอ้โอ้ยิงเลย ดีใจดิโอ้ดีใจ
ดูจังหวะบอลที่มันหล่นแล้วนะครับจังหวะสองนี่มันก็
ถ้าลูกอย่างเงี้ยเรียบร้อยเลย
คนที่ดูทางบอลเป็นก็จะออกนะครับดูออกว่ามันข้ามแล้วนะ9
พ่อก็ดูแบบ
19ก็คือเจ้าโอ้ ศักดาเนตรลา ชัดเจนเมื่อไรมึงจะยิงนะชัดเจน ไม่ยิงชัดเจนบอกเฮ้ยผมไม่ยิงอย่างชัดเจน ผมยิงอย่างพี่มาริสานี่ตั้งแต่เล่นมาแบบ มันได้ยิงบ้างหรือเปล่าวะ
เฮ้ยซันซันซันแค่เส้นซันยืนแค่เส้นมึงจะลงไปทำไมล่ะ
เอาละครับเกม
มึงจะลงทำไม
ลูกตั้งอยู่ในครึ่งแรกครับตรงนี้
เขาเล่นแล้วเขาเล่นแล้วน่ะ
โดนลัดเอาบอลได้ยังไงลูกอุ้ยแล้วยังไงได้บอลอยู่ลากเข้าไป1-2ลุยแล้วครับลุยแล้วหมายเลข14เปิดเข้ามาแหมติดจะปั๊มครับติดจะยศ
แค่เส้นไม่ล้ำหรอกลูก
เข้ามา บอลเดี๋ยวแล้ว
แทง แทง
อ้าวเปิดตัวนี้ไม่ออฟพับไปเพราะว่าเจ้า
ไป
อุ้ยยังได้อยู่ลากเข้ามาผู้ตัดสินเป่าย้อนให้ครับลูกนี้นะครับ
13 13แปะแปะ
เห็นนะครับว่าทำฟาว
สันไปสันไปสันนี้ สันนี้ ไปที่สูดอ่ะ
จะปา
แปะแปะสูดนะสูดสูด
จันทนา
สูดนะ ที่ซ้อมมา
เมื่อสักครู่ถ้าจ่ายให้ เจ้าซันเดย์นี่ก็เรียบร้อย
สันนี้
เป็น ลูกฟรีคิกของ
ไอ้สัน
ห้วยยางลำยาวเอฟซี ตอนนี้มีการถ่ายทอดสดอยู่นะครับที่ช่องอะไรวะเนี่ย ของโค้ชฟูเนี่ยช่องอะไรนะช่องอะไรไม่รู้นะ ส่วนของผมนะช่องชีเอาตัดเข้ามาได้ไหมอุ้ย บอลหลุดมาทำอีกทีนึงทางด้านกลับซ้ายเตะทิ้งนะครับตรงนี้อ้าวโอเคลูกปลอดภัยไว้ก่อนพ่อสอนไว้ บอลมาที่จะปั๊ม ติดตยศบุญมา จะปั๊มทุ่มให้ใครไม่ผ่านติดอีกครั้งหนึ่งเตะทิ้งออกไปก่อนบอลมันเด้งข้ามหัวเลยลูกมาเป็น หมายเลข12นี่ก็น่ารักดีครับตัวเล็กนิดเดียว12ก็คือเจ้าเตชินะเตชิเตชิน นี่ เจ้าโปรแกรม ยืนเป็นกองหน้าคนที่เหนื่อยที่สุดก็คือเจ้าเปาครับ เจ้าเปาหมายเลข13 lucky number ไม่ใช่13นี้นะฮะ13นี้เปิดเข้ามา บอลยังได้อยู่ หลบไปอีกทีหนึ่งครับหมายเลข7ครับเจ้าแมนเปิดเจ้าแมนยิงลูกนี้อ้าวไม่เป็นประตูครับโอ้โห น่าต้องชมผู้รักษาประตูครับล้มกวาดเอาไว้ได้ครับโอ้ยเหลือเชื่อครับ
เจ็ดยิงไม่เข้า
ไม่น่าจะเซฟได้ครับลูกนี้จะจ่อเลยฮะ เจ้าปันโน่ นู่นนะครับ เปิดเข้ามาใน หาที่เจ้าแมนโยกอีกทีติดแล้วครับ โยกมาโดนหวดลูกแล้วลูกนี้เอ้ยยังไงสัตว์ดึกซ้าย กัปตันปาร์คมันก็เนี่ยปลื้มใจ
มันตัดออกสองลงดี
เราปั้นเด็กๆของเรานะ
เล่นเล่นเล่นประตูออกมา
ไปให้ได้ไประดับจังหวัดนะโอ้ลำหน้าสองคนเลยลูกลำหน้าสองคนครับตาจิ้มยืนนั่งอยู่ตรงนี้พอดีลูก กำลัง นั่ง ยัดน้ำอยู่พอดีลูก
เจนเล่นให้มันน้ำหนักที่เจนเบาไปมั้ย
จะปั๊มเปิดตู้หลุดเอ้ายังไงปักส่งต่อมาให้กับหมายเลข 9หมุนไม่เจอเขาจะไปแล้วก็ล้ำอีกแล้วครับ
เจนตั้งให้มีน้ำหนักตั้งข้ามยกข้ามยกข้าม
เช็คลายด้วยลูก
ยกข้ามเช็คลายเช็ค
เช็คลาย แต่จริงๆครับไม่ใช่ละเด็กเวลามันเล่นนะครับมันไม่รู้หรอกนะครับว่าล้ำไม่ล้ำเนาะเหมือนกันนะผมก็ว่าผมเช็คลายดีแล้วครับ พอตอนสั่งมา
ตั้งเร็วตั้งเล่นตั้งเล่น
ลายเลยครับผม
อ่ะโสดโสดโสดลองดิแปะสันนี่สันนี่
แล้วแตกลายงา โอ้โหอากาศโอ้ฝนทำท่าจะตกวันนี้เฮ้ยแล้ว หน่อไม้ออกหรือยังวะทางเนี้ย เอาผมมาถามใครได้วะเนี่ยถามท่านมนัส
เรียบเรียบ
โอ้โหช้า
โอ้ ลูกนี้ยิงไม่ตรงกรอบครับเฉียดเสาไปนิดเดียว โดนสกัดทิ้งออกไปนะครับ แล้วทางข้อช้างทางข้อช้างยังมีหน่อขึ้นหรือยังไอ้เจน หน่อไม้ขึ้นยังเดี๋ยวนะไปวันที่28เดี๋ยวไปเอาเสียมไปด้วย ไปขุดหน่อไม้หลังโรงเรียนนั่นนะเขาจะให้ขุดป่าวะ เดี๋ยวท่านผอ.ดุษฎีตีกระบาล อีก ไม่เป็นไรโอ้จริงแม่ลูกนี้จะปั๊ม จะปาครับไม่ใช่จะปั๊มหลักมาเอาละไอ้ทิศหลักมาไอ้ทิศไหลโอ้ยสวยกันเลยมาเพชร โปรแกรมบอลโปรแกรมได้บอลโปรแกรมเป็นบอลหนึ่งโปรแกรม แหมโปรแกรมเมอร์โปรแกรมธรรมดานี่แหละฮะ โอ้สงสารคุณครูเหลือเกินก็ตะโกนเสียงแหบเสียงแห้ง จะว่าแต่ลุงจิ้มภาคเลยแล้วมาอีกทีหนึ่งมาหมายเลข 7ลากมา เขาจะมา ล้ำหน้า มาจากจุดล้ำหน้าลูกนี้นะครับย้อนมาเล่นก็จะแมนออฟไซด์ ดันขึ้นมาหมดแล้วครับสำหรับทีมห้วยยางวังยาวเอฟซีบอลสำรองครับ เอาละครับ เป็นลูกจากจุดล้ำหน้าโดยเจ้าเปา ปัณวิทย์มีคุ้มเปิดพุ่งๆโอ้โหล้ำสองคนเลยลูก โปรแกรม
ไป
ครับจะเปาโอ้โดนฉกแล้วครับเรีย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 บโอ้ นี่ เลือกนะฮะเอาละครับท่านเปา จะเป็นคนยิงเปาบอกขอสักลูกเถอะมาเปิดสัตว์ ปั๊บโอ้โหไม่จับนะครับเตะทิ้งออกมา
ทันพลิกเลย
ผู้รักษาประตูนี่ตัดสินใจได เฉียบขาดก็จะเป๊กกราฟิกฟิกวาง
ไปเอาข้างไปเอาข้างไป
เปิดเข้ามาบอลยังได้อยู่ครับทางด้านฝั่งขวาจะลากมาไม่ผ่านครับลูกนี้
ไป ไปเลยริมเส้นเลย นั่นแหละ ทุ่มทุ่มข้ามหัว
เจ้าชันเด รัชตะกัตพันธ์ทุ่มชันเดทุ่มมาบอลมาถึงจะปักราชันโยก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 แล้วทดเวลาบาดเจ็บ2 นาทีครับราชันบอลหักล้มไปยังได้แค่ทุ่มครับ
จับบอลมาทุ่มที่ปั๊ม ปั๊ม จับบอลดี
ราชาทีมของมายางวังยาวได้ทุ่มโดย
รออะไร
เห็นยัง
หมายเลข11ครับจะปั๊ม
เหลือพลาไหน
กฤตยศบุญมาปั๊มทุ่มมาให้ปักเปิดบอลลูกนี้ติดที่หมายเลข16ครับเจ้าเจแปนโอ้ โดนยิงไกลครับเจแปนสกัดออกมาไม่ดีครับโดนยิงสวนนะครับดูแล้วพอ หรือพอไม่รู้เรื่องไม่เคยไป ว่าไงลูกจะกลับไปไหนแล้วไอ้มี อยากอยู่กันก่อนลูกอย่าเพิ่งหนีน้องๆนุ่งๆไป ดูหิวกินเลยลูกหิวอะไรกินเลยลูก อะไรกินได้กิน อะไรดื่มได้ดื่มลุงยังเป็นเลย ลูกนี้ก็ออฟใจลูกยืนอยู่คนเดียวครับร้องเพลงผม
เอาบอลมาตั้งเร็วเอาบอลมาตั้งเร็วเอาบอลมาตั้งดิ
ร้องเพลงพี่ปูครับอยู่คนเดียว
เร็วที่เร็วที่
ดู ไม่หลุดไม่พ้นแต่ออฟไซด์ลูก
ไปริมเส้น ริมเส้นไป
เอาละครับบอลยังอยู่ ที่กลางสนามแม่พุทธศิลป์เปล่าแล้วครับแฮนด์บอล แฮนด์จะแมนนะลูกนี้ เอาละครับท่านผู้ช่วยมนัสข่าวเงินทำท่าจะขึ้นป่าหาเห็ดแล้วครับนั้น ควบบิ๊กไบค์มาแล้ว ปัณวิทย์โยน
ไปสิไปไปไปกระชาก
บอลกระชากหลุดแม่พุทธศิลป์เปล่าแล้วครับหมดเวลากัน
โอ้